สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวของ TREASURE มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผม ก็ทางบริษัท YG Entertainment นะครับ ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการถึงการตัดสินใจออกจากวง และสิ้นสุดสัญญานะครับของสมาชิกนะครับในวงนะครับ คือบังเยดัมและมาชิโฮะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ โดยใจความมีประมาณว่าขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน และมอบความรักให้กับ TREASURE จากนี้ TREASURE จะทำกิจกรรมในรูปแบบของวงสมาชิก สิบ คน โดยหลังจากที่ปรึกษาพูดคุยกันมาเป็นเวลานาน เราได้ข้อสรุปร่วมกัน ถึงการยกเลิกสัญญาระหว่าง YG Entertainment กับทางบังเยดัมและมาชิโฮะ เพื่อให้มาชิโฮะได้มีเวลาในการฟื้นฟูสุขภาพของเขาอย่างเต็มที่ ขณะที่บังเยดัมได้ตัดสินใจเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางของการเป็นโปรดิวเซอร์ จากนี้เราขอให้ทุกท่านมอบการสนับสนุนทั้งสองอย่างไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้กับวง TREASURE ที่เหลือนะครับ แล้วก็ทั้งเยดัมกับมาชิโฮะด้วยนะครับผม เอ่อผมอยากรู้นะครับ เอ่อเหตุผลที่เพื่อนๆนะครับโดนเยดัมและมาชิโฮะตกนะครับ เพราะเหตุผลอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับผม บ๊ายบายครับ